พื้นบ้านจานหรูเมนูแรกของเรา
ครับ ข้าวมันอัญชันนะครับกับกุ้งทอดซอสมัสมั่น
ขั้นตอนการทำง่ายมากๆเริ่มจากการทำข้าวมันอัญชันก่อน
ครับ ข้าวมันอัญชันก่อนนะครับขั้นตอนแรกไม่ยากเลยครับคุณผู้ชม ข้าวหอมมะลินะครับ แช่น้ำ
น้ำอัญชันแหม
อ๋อโอเค ใส่ลงไปนะครับเกลือป่นนิดนึงครับ ง่ายมากๆแค่นี้ข้าวมันของเราก็จะอร่อยเข้มข้นหอมหวาน โอเคหนึ่ง
โอเค โอเค จากนั้นนะคะปิดฝา
ปิดฝาครับ
นำเข้าเตา
ครับ
ไมโครเวฟนะคะเลือกระบบไมโครเวฟ
ครับผม
เก้าร้อย วัตต์ความร้อนโดยประมาณใช้เวลา สิบสอง นาทีค่ะ
ครับผมแม่นจังนะส่วนของกุ้งทอดกันก่อนนะครับ
ตัวกุ้งทอดของเราเนี่ยนะคะจะให้กรอบกรวบเลยเนี่ยแล้วก็มีแป้งประกอบอาหาร
โอเคอีกอีกกระมังหนึ่งก็จะเป็นไข่ไก่นะครับ โอเคครับ อ่า
อ่ะตีไข่
ครับผมพอประมาณเนาะ
จากนั้นนะคะ
ชุบ แป้งแห้ง
คลุกแป้ง คลุกไก่เอ้ยคลุกไข่
ไข่ไก่
ไก่
วางแหม่เลยเหรอ
<laughs>
โอเคนะครับ คลุกไข่ไก่เสร็จปุ๊บก็เกล็ดขนมปัง
ก็เวลาทำเนี่ยเพื่อที่จะให้เขาเกาะกันแน่นๆ
ครับ
ก็กดเขานิดนึง
นำกุ้งที่เราเตรียมไว้นะครับลงทอดเลย โอเค น้ำมันสำคัญมากนะ
โอ้ดูสิ
ต้องให้ชัวร์ว่าอุณหภูมิได้ที่นะครับร้อนกำลังดี
อ่ะโอเคโอ้
สวยมากสวยมาก
ชิ้นที่หนึ่ง โชคดีเพราะว่ากุ้งเนี่ยเป็นอาหารที่สุกง่าย
ครับเราจะ เคลียร์เตานิดนึงนะครับคุณผู้ชมแล้วก็จะมาผัดซอสมัสมั่นกันอ่า
อ่ะขั้นตอนแรกเนี่ยนะ
โอเคขั้นตอนแรกนะครับ
ผัดซอสเราก็ใส่น้ำมันนิดนึงค่ะ โอเค
โอเคเครื่องแกงมัสมั่นพร้อมกะทิเข้มข้น
two in one
two in one อืม
ความจริงเขาก็มีน้ำมันอยู่แล้วด้วยนะแต่เราแค่อยากให้แบบข้างหน้ามันเป็นซอสแบบข้นๆแล้วก็มีน้ำมันลอยหน้าหน่อย
ใช่
ผัดนะคะเครื่องแกงหอมแล้วจะได้ค่อยๆเติมน้ำนิดหนึ่ง
ครับ ค่อยๆเติมน้ำน้ำเปล่านะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
อืมมันจะกระเด็นนิดนึงนะเพราะมันมีน้ำมันน่ะจนหมดเลยครับ
โอเค
จากนั้นนะครับคุณผู้ชมใส่หอมหัวใหญ่นะครับ เราก็จะค่อยๆเคี่ยวซอสของเราจนซอสของเราเนี่ยข้นนะฮะ
ใช่ค่ะ เคี่ยวให้ส่วนผสมของเราเนี่ยน้ำออกไป แล้วก็หอมสุกเร็วๆ
อืม
เพราะเราหิวแล้ว
อืมจัดเสิร์ฟนะฮะ
ใช่แล้ว
คือข้าวมันของเราต้องบอกว่าสีสวยมาก
ถูกต้องดูดีสุดๆเลยเท็ดดี้
นะครับเป็นสีฟ้าแบบ เครื่องเคียงเหมือนกันนะฮะจะเป็นมันฝรั่งต้มสุกนะครับแล้วก็แล้วก็แครอท
โอ้ยเหมือนสเต็กเลยอ่ะ ดูสิ
ใช่ก็เป็นพื้นบ้านจานหรูอ่ะ
โหให้คุณผู้ชมสองตัวใหญ่ๆเลย
อืม
โอเค
แล้วก็มีพาสลีย์นิดนึงนะ
แล้วอันนี้นะคะ
พริกชี้ฟ้าแดงซอยนิดนึงนะฮะ
โอเค
นี่นะครับพื้นบ้านจานหรูหรูจริงๆข้าวมันอัญชันนะครับกับกุ้งทอดซอสมัสมั่นครับ
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจาก TIFA เปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ สาขาเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท yingsakfood ดอท คอม